ย่างไปหั่นไปกินไปครับทุกคน ใช่ไหมแม่
เออ
นี่แหละครับได้ฟิล
บรรยากาศ อร่อย อืม อืม อืม
<laughs> สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาย่างเนื้อหมูสามชั้นกินนะครับ ก็มีทั้งแบบเนื้อล้วนๆแล้วก็แบบสามชั้นครับทุกคน ผมก็ย่างมาสักพักแล้วครับ ถ้าจะย่างด้วยถ่ายด้วยกลัวว่ามันจะนานครับทุกคน ก็มาเปิดคลิปตอนมันใกล้จะสุกเลยครับ มันก็มีบางชิ้นที่เริ่มสุกแล้วนะครับทุกคน นี่ครับจะมากินกับผัก น้ำพริกแล้วก็ข้าวเจ้าครับ อันนี้จะเป็นชิ้นเล็กๆครับ หอมอร่อยครับทุกคน <laughs> เกือบไหม้ครับตัวนี้ ควันค่อนข้างแรงครับทุกคน แม่มัว แม่เขามีธุระครับทุกคน มี เออประกันมาครับ แม่เขาจะเข้าประกันชีวิต ลุงอะไรเนี่ย ไม่เป็นไรครับถ่ายคนเดียวก็ได้ครับ ร้อนๆเลยครับทุกคน บรรยากาศช่วงหน้าหนาวแบบนี้ก็ต้องกินไปด้วย ย่างไปด้วยครับมันถึงจะอร่อย <laughs> มาจากหยอดน้ำกรดเหนื่อยๆครับทุกคน เตรียมของกว่าจะเสร็จ ขออนุญาตใส่ข้าวลงไป ชุบน้ำจิ้มเลยครับทุกคน ประกันไปแล้วบ่แม่
ไป บ้านแม่จ้ะ
บ่มาครับ นั่งกินด้วยกัน
อืม น้ำลายไหล
เดี๋ยวผมขับให้ครับ แม่จะประกันชีวิตบ่
ไม่
ขับมาอีกครับ
ประกันลุง
ประกันลุง
สวัสดีค่ะ
ค่าหมดแหละได้ไหม <laughs>
มากิน หมูสามชั้นย่างค่ะ
เสร็จธุระหรือเปล่าเนี่ย
ย่าง
<laughs>
พอมัวไปบ้าง พริกพันอยู่ อร่อยหอม มาค่ะ
โอ้พริกเมื่อกี้เอง
บ่
ครับ พริกอีกแล้ว
มันเดือดเร็วฮะไหม เอ้ย เกรียมแล้วโอ้
<laughs> มัวแต่กินแล้วก็พูดไป
<coughs> นี
นี่ครับ
่
เนื้อติดมันครับ
อือหือ อันนี้น่าอร่อย หนัง แห้งๆ
ลมเดี๋ยวพัดไปทางนู้นเดี๋ยวพัดไปทางนี้ครับทุกคน
<laughs>
ถ้าพัดไปที่เดียวก็จะจัดง่ายครับ
ร้อน
<laughs> ย่างไปหั่นไปกินไปครับทุกคนใช่ไหมแม่
เออ
นี่แหละครับได้ฟิล
บรรยากาศ อร่อย
ถ้าเกิดว่าไม่ติดที่ ของเยอะเนี่ยจะไปกินตามทุ่งนานะครับแต่เผอิญว่าของเยอะครับทุกคน จะเอาไปยังไงไม่จะเอาไปยังไงหมดครับ
ไปกินที่สระ ไปกินที่สระเรามั่ง แต่เอาไปยังไงแม่ก็ไม่รู้จะขี่มอไซค์ด้วย
รถเล็กผมก็เอาไปไม่หมดครับ
มอไซค์ไม่เป็นค่ะ โอ้ยหั่นแบบไหน เออ
จับเลย
เอามือนี่แหละ
หอมนะแม่นะ
หอม สามชั้น
อ้าวตกแล้ว ช่างมัน
กินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อน อืม แม่ใช้มือเลยแหละ
<laughs> ใช้ไปเลย
อื ม ไม่ใช่ฟันเข้ากล้องบลูก
ครับมันเดี๋ยวก็พัดไปทางนู้นทีทางนี้ทีแล้วก็ตั้งไม่ได้ เห็นไหม
ฤดูนี้มันน่าจะพัดมาจากทิศเหนือ ทำไมมันพัดไปทิศ เหนือ พัดจากใต้ไปทิศเหนือ อืม อืม อืม
<laughs>
อร่อยจริงค่ะกินร้อน
น้ำจิ้มก็เผ็ดๆเนาะ
ๆกินร้อนๆอย่างนี้แหละค่ะอร่อย
กินเนื้อย่างป่ะเนี่ย
เนื้อย่างแล้ว
เนื้อย่างของแท้เลยเนาะ
เนื้อย่างของแท้เลย
<laughs>
พริก อือหือมันหยดติ๋งติ๋งเลยค่ะหอม อันนี้สุกแล้วมั้ง
สุกแล้วครับ มาเดี๋ยวผมจับ
นี่ติดหนังค่ะอร่อย หนัง
เนื้อติดมันติดหนัง
ติดมันติด อืม
เพื่อนๆแม่ไปหมดยัง
เหลือ
เหลือใคร
สองคน
ใคร
พี่วัน เขากำลังสับมะละกออยู่ อือหือ อือหือ เอาข้าวอีกไหมโอ้
<laughs> ไม่เอาหรอกกินเล่นแบบนี้แหละอร่อย อือหือ มือไปโดนเตาครับ
อืม อืม ฟันขโมง มันก็ มันผุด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 เลยค่ะมันเดือดผุดผุด
ลอยไปถึงไหนหอมไปถึงนั่นแหละ
แม่แม่หอมแหละ
แต่นี้คนอื่นมาโอ้ใครย่างอะไรเนาะหอมแท้ <laughs>
หนังติดมันค่ะอืม อืมร้อนร้อน อืม กิน ใกล้เตาไฟก็ อร่อยด้วยหอมด้วยค่ะ
ระวังลวกปากหรือ
อืม จังอันมันเดียนเลย
แปลว่าอร่อยจริงๆ ครับ
อืมสามชั้น สามชั้นจ้า หอม แม่จะจับมือถนัดจับมือเลย มันร้อน <laughs> โอ้ ไม่ใช่มันคำใหญ่บนนี่
อืมนี่แหละเต็มปากเต็มคำเลย
สามชั้นค่ะหอมมากเลย อืมไหนแบบไหนดี เอาแบบนี้แหละ โอ้โห
โอ้ร้อน
นี่สุกแล้วอันนั้นนะ อันไหนบางก็สุกก่อนค่ะ ในหนาก็เออ เอาไว้ทีหลัง อือหือ แม่ทำก้อนใหญ่ไปไหมนี่
อืมนี่แหละเต็มปากเต็มคำเลย
อื
<laughs>
ม ร้อนด้วย อืม อันหนานะมัน ร้อนมากเลย
มันจะกรอบนอกแล้วก็นิ่มๆข้างในนะแม่เนาะ
นุ่ม
หนังมันอะ
นุ่มใน อืม อร่อยมากค่ะ ย่างไปกินไป โอ้ อร่อยมากเลย ถ้าให้เย็นก็ไม่อร่อยค่ะ
ถ้าให้เย็นแข็งเลยได้
แข็ง
แข็งโป๊กกินไม่อร่อย
แข็งจากข้างนอกมันนุ่มในเหมือนกัน แต่ต้องแข็งก่อน อืม อร่อยนะ อืม อืม อร่อยเนอะลูก
ครับ
โอ้โหสามชั้นค่ะ นี่ก็หนัง นี่ก็เนื้อ
คล้ายๆหมูกรอบเลยครับทุกคนหนังของเขา
อืม แล้วก็มันติดกลาง เนื้อ เนื้ออยู่ข้างกับหนัง
เอาอะไร
อืม
<laughs>
อืม อืม
ดูท่าแม่จะอร่อยจริงๆเนี่ยนี่
อ้าว เนื้อย่างจากเตาร้อนๆจะไม่อร่อยจริงหรือเปล่า
เนื้อย่างจากเตาร้อนๆ กินกับผักและน้ำพริกก็อร่อยครับ ไม่เชื่อทำแม่ดู
อร่อย
<laughs>
เตาย่าง โอ้ฟันไปนู่นแล้ว แต่ฟันมานี่ก็บังจอ
ก็คลิปนี้ขอลากันไปเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ จะกินต่ออีก
<laughs>